อีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เวรกรรมใครเวรกรรมมันนะครับ คือบางครั้งคนเราก็ลืมลืมดูดวงชะตาตัวเองไปนะครับ เอฟ ซี เล่นงานแต่คนอื่นเขานะ แต่ไม่ได้ดูตัวเองนะครับ อาจจะลืมไป <laughs> นะเออ คุณวันเพ็ญนะครับ สวัสดีครับแดงมากดให้แล้วขอบคุณมากครับผม สวัสดีคุณบัวหมวดบัวทองด้วยนะครับ <coughs> นะเล่นงานคนอื่นเขาตลอดเวลานะครับ เล่นไปเล่นมาตัวเองก็จะโดนเอานะครับ เออ ตัวเองจะโดนเอาก็จะลำบากแหละ เอฟ ซี นะ ว่ากันไป คือหมองูนะ หมองูไม่ตายเพราะงูไม่รู้จะตายเพราะอะไรแล้วล่ะ <laughs> เออ ใช่ไหม ตายเพราะงู หมองูก็ตายเพราะงู เออ เป็นอะไรก็ตายเพราะอันนั้นนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าคนเรามันทำงาน อ่า ในด้านทางพวกนี้เนี่ย ความเสี่ยงมันก็ย่อมมี ถูกไหม ถ้าคุณคิดอยากจะมีแสงในนี้นะครับ เอามากดไลค์ให้คุณเรืองไพรนะครับ ขอบคุณมากครับผม มารีนะครับ สวัสดีครับผม เออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คือคนเราอ่ะ อยู่นะครับ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ พูดง่ายๆว่า ถ้าเราไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นเขาเนี่ย ปัญหาก็จะไม่ค่อยเกิดหรอก แต่นี่โชว์ไง โชว์พราวไง <laughs> โชว์ความสามารถ โชว์พราวนะครับ เออ มันก็ต้องเกิดแบบนี้แหละ นะ คุณ เอ ไอ นะครับ สวัสดีครับผม ก็ต้องเกิดธรรมดานะครับ อืม ได้ข่าวว่า พวกยาออกหมายจับนะครับ โอ้ยตายแล้ว ไปกันใหญ่แล้ว เอฟ ซี เอ้ย นะ เออ ใช่ครับผม กรรมใครกรรมมัน คือจ้องจะเล่นงานคนอื่นเขาอะนะ จ้องจะเล่นแต่งานคนอื่นเขา แต่ว่าตัวเองถามว่ามี มีบาดแผลไหม ไม่ต้องถามบาดแผลเพียบ นะ บาดแผลก็เยอะ เออ จะได้มาง่ายๆนั่นคงเป็น เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มันต้องทุกคนต้องมีบาดแผลทั้งนั้น เออ มี อ่า ทุกอย่าง ถ้าคุณคิดจะเดินทางบนถนนสายนี้นะ เออ มันก็ต้องมี <laughs> เออ มันต้องมี เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เออ ถ้าอยากจะแบบโชว์พราวในถนนสายนี้มันต้องมีอยู่แล้ว เออ เรื่อง <coughs> คดงคดีนะครับ อืม อะไรเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เออ เขาไปทำงานแล้วมั้งนะครับเขาไปทำงานแล้วมั้งนะคุณรัศมีนะครับไปทำงานมั้ง เออ ไปทำงานอยู่เขาก็ทำงานอยู่นี่แหละ อืมแถวๆนี้แหละ เออเขาธุรกิจเขาเยอะ ขานั้นน่ะ อืมธุรกิจเยอะ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาใน เอฟ ซี นะเออ ก็เป็นตัวแทนไป เดี๋ยวก็มานะครับทำงานอยู่เออเขาทำงานอยู่ ธุรกิจเยอะ นะ ก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องราวของพวกนี้นะครับ เออ คือทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทำให้คนอื่นเขาเนี่ยมีปัญหาหรือเดือดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตัวเองก็โดน ก็โดนโดนได้มันโดนได้กันอยู่แล้วของมันโดนกันได้นะ เหมือนกับวันลุมพินีนะเอออย่าไปท้าทายนะครับ เออ ของมันโดนกันได้ เอฟ ซี ก็อย่าร้องนะครับ โดนไปแล้วก็อย่าบ่นอย่าร้องมันเป็นเรื่องปกติของคนที่เขาทำงานเกี่ยวทางด้านพวกนี้นะ เออ ร้องกันไปร้องกันมาสลับกันไปสลับกันมาสุดท้ายก็ต้องโดน เออ บางคนนี่อาจจะคิดว่า อ่า กฎหมายอาจจะไม่ถึงอ่าไม่ถึงตัวยังไงก็ไม่ถึงตัวกฎแห่งกรรมมันก็ถึงอยู่ดี ถูกไหม ในเมื่ออย่างอื่นไม่ถึงกฎแห่งกรรมมันก็ไปถึงอยู่ดีสักวันคุณก็ต้องรับผลกระทบกระเทือนอ่าเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนี้อยู่แล้ว ต่อไปต่อมาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณได้รับตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยาวเลย เออ อาจจะถึงขั้นอ่า เดือดร้อนนะครับในครอบครัวนะครับหรือตัวเอง ได้รับทุกขเวทนาเกี่ยวกับทางด้าน อ่าโรคภัยไข้เจ็บ เอ่อไม่ญาติพี่น้องก็ อ่าคนภายในนะครับมันก็ต้องโดน เออไม่ช้าก็เร็ว พูดง่ายๆไม่มีใครอยู่ค้ำค้ำไปได้ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ สบายใจได้ เอฟ ซี เออมัน มันขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ ว่าคุณนั้นน่ะ เขาเคยทำคุณงามความดีไหมไม่มี อืม ชีวประวัติเขาไม่มีมีอ่ะ <laughs> เออชีวประวัติไม่เคยมี มีแต่เล่นงานคนอื่นเข้าไป เออเล่นงานคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับสลับกันไป เอ่อเรื่องนู้นบ้างเดี๋ยวเรื่องนี้บ้างนะครับอืมหาก็คือโชว์พราวให้ เอฟ ซี ตัวเองเห็นว่านี่นะเว้ย นะไม่มีใครกล้ายึกยัก เออเก่งที่สุดในตองอู อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี คนที่เก่งเนี่ย ไม่ได้ออกมาถ้าทุกวันนี้เลยคนที่เขาเก่งกว่านี้มีเยอะ เออเก่งๆเนี่ยปัจจุบันนี้ยังอยู่ข้างในอยู่เลย เออเพราะอะไรก็ทำผิดไง เออ นะทำผิดไงก็คือทำผิด คุณจะไปแก้ไขยังไงได้นะเมื่อคุณผิดอ่ะ เออ ใครก็แล้วแต่คำพูดน่ะที่บอกไม่ผิดไม่ผิดสุดท้ายเป็นไง มันก็ยังไม่ได้ออกมาแล้วทำให้คนอื่นเขาคนภายในครอบครัวเดียวกันน่ะ ก็เกิดความทุกข์ยากลำบากนะครับลูกหลานก็อยู่ลำบากเพราะอะไร อืม ถ้าผู้นำครอบครัวทำเดินทางไปทางที่ผิด ใช่ไหม คนที่อยู่ภายในครอบครัวก็ได้รับผลกระทบไปด้วย อยู่ด้วยความยากลำบากนะครับ ทุกข์ยาก เออใช่ไหมล่ะลูกหลานก็ลำบากเข้าหน้าเข้าตาสังคมก็ไม่ไหว ทำยังไงได้ก็อยู่แบบนั้นเนาะ เออ ก็นี่แหละ เอฟ ซี มันเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นอ่ากระจกให้เราส่องได้เห็นได้ว่านี่ไงผลของการกระทำนี่ไง นะ นี่แหละผลของการกระทำก็เป็นแบบนั้น เออเขาทำดีมันก็ย่อมได้ดีถูกไหมล่ะเออถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็ต้องได้แบบนี้ไปสิ ก็ต้องรับสภาพมันให้ได้นะ เออต้องรับสภาพให้ได้ ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรล่ะถ้าคุณทำผิดเมื่อไหร่ ผลกระทบไม่ใช่แต่ตัวคุณเองนะครับ คนภายในครอบครัวคุณก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ใช่ครับผมนะครับตามนั้นเลยป้าจิ๊บนะครับ ใช่เราต้องไม่สร้างกรรมเวร ยิ่งอายุเยอะๆเนี่ยเราจะไปสร้างกรรมเวรทำไมถามหน่อย เอฟ ซี ถูกไหม เราจะไปทำทำไมอ่ะ เราอยู่ดีของเราอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นให้คนอื่น เออไม่ได้แสวงหาไปทั่ว เออกูโชว์กูโชว์ <laughs> เออแสวงหา อำนาจแสวงหาความสามารถของตัวเองโชว์ความสามารถของตัวเองไง คือบางคนที่เขาไม่เก่งแต่เขาก็พยายามโชว์อำนาจโชว์ความสามารถของตัวเองจังว่าตัวเองเก่งอย่างงู้นเก่งงี้ เออรู้ทุกเรื่อง นะยกเว้นเรื่องตัวเองเท่านั้นแหละรู้ทุกอย่างภายในโลกนี้กูรู้ทั้งทุกอย่าง แต่ไม่รู้อย่างเดียวคือตัวกูนี่แหละ <laughs> เออนะ ไม่เคยรู้ จะสอนจะสั่งนะจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องย้อนกลับมาดู ครอบครัวตัวเอง ย้อนกลับมาดูญาติพี่น้องตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วหรือ ถูกไหม เราทำถูกต้องที่สุดแล้วด่าชาวบ้านเขาไปได้แต่เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองด้วยว่าตัวเองที่ผ่านมาเคย เอ่อสนใจครอบครัวตัวเองไหม เคยดูแลญาติพี่น้องตัวเองไหม รักใคร่กลมเกลียวกันอยู่หรือเปล่า อ่าใช่ไหม ถ้ายังทำไม่ได้ก็อย่าไปสอนเขาเลยอย่าไปว่าคนนู้นคนนี้เลยนะอายปากเปล่าๆเออ ว่าแต่เขาอีเหนายังเป็น อย่างนี้ดีกว่า <laughs> เออใช่ไหม ว่าแต่เขาอีเหนาก็เป็นก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม เออ ยังไงได้อะ เอฟ ซี นี่แหละ กรรมเวรแท้ๆไม่ต้องไปไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกแอดว่านะรอชาตินี้แหละเต็มเต็มเลยชาตินี้เต็มเต็มรอชาตินี้เลย ใครที่เล่นงานคนอื่นไว้เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ย เอฟ ซี สุดท้ายตัวเองก็โดน เออสุดท้ายตัวเองก็โดน รับรับกันให้ดีกันแล้วกันรับกันให้ได้ ไม่ว่าเรื่องไหนแล้วกันแล้วอันนี้เราพูดภาพรวมๆไปเลยแล้วกันเออภาพรวมๆที่ใครที่คิดจะทำแบบพวกนี้แต่สุดท้ายตัวเองก็ โดน อ่าโดน เพราะได้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว เออ จะมาโชว์ว่าโอ้ยฉันทำนี่โอ้โหดีที่สุดแล้ว ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อสังคมทำเพื่อส่วนรวม ถามหน่อยส่วนรวมได้อะไร อะ ได้ตรงไหนนะครับส่วนรวมได้อะไรได้ตรงไหนไม่เห็นมันมี ให้มันเป็นรูปมาทำเลยได้เป็นรูปธรรม มีไหม ส่วนรวมได้อะไรไม่มี อ้าง พวกนี้นะชอบอ้างคนอื่น ชอบอ้างเรื่องส่วนรวมชอบอ้างความถูกต้อง เกลียดนักคนพวกนี้นะ อ้างความถูกต้อง ความถูกต้องเขานี่โอ้ต้องเป๊ะๆทำ เอ่ออะไร ทำงานเรื่องพวกนี้ ทำกฎหมายถูกเป๊ะๆจะไม่ผิดกฎหมายเออใส่คนอื่นที่ผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นแต่หารู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยคดีความเพียบเลย ทำในเรื่องที่ถูกแต่ตัวเองเนี่ย คดีความเพียบเลย เออ มีทั้งหมาย นะครับมีทั้งอะไรอ่ะ เออมีทั้งใบ นัดพบนัดเจอนะครับ หมายเรียก มีทั้งหมายจับ เฮ้ย คุณจะไปทำคนอื่นได้ยังไงเนี่ยตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย เออจะไปช่วยเหลือสังคมได้เหรอ ในเมื่อตัวเองตัวเองยังดีไม่พอเลย เออยังดีไม่ได้เอาง่ายๆสวัสดีคุณโยโย่ด้วยนะคุณธนกรนะครับ หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาแล้วเนาะ เอ่อก็ทักทายกันไปแล้วกันนะครับ ทักทายกันไปแล้วกัน นี่แหละ เอฟ ซี ดีไม่พอไง เย็นไม่พอนะครับพูดง่ายๆว่าดีไม่พอ ไปสอนคนนู้นสอนคนนี้ว่าต้องทำแบบนู้นนะทำแบบนี้นะแต่สุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้ทำทำไม่ได้อีกต่างหาก เออ แต่ละคนเอาพูดง่ายๆถามหน่อยว่า ไปดำเนินการคนนู้นคนนี้ ตัวเองเนี่ย ดีแล้วเหรอ ปลอดภัยเป็นคนที่ขาวสะอาดใช่ไหม อ่าต้องพูดกันอย่างนี้ ใช่ไหมเป็นคนที่ขาวแล้วใช่ไหมเป็นคนที่ไม่ กินนอกกินในกับใคร ใต้โต๊ะไม่มีนู่นนี่นั่นมีไหมแบบนั้นมีไหมไม่มี <laughs> ไม่มีเลย อืมคำว่าใต้โต๊ะใต้เต๊ะนี่ไม่ต้องถามนะครับ เออ พวกนี้อยู่ไม่ได้หรอก นะถ้าไม่มีของส่งมาใต้โต๊ะอยู่ลำบาก อ่านี่เราไม่ได้พูดถึง ใครจะอยากรับเอาไปก็เอาไปนะ เออเราพูดกันภาพรวมๆ เออถ้าใครคิดว่าเป็นแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้ รับเอาไปแล้วกัน อืม นี่อ่ะ เอฟ ซี คนเราก็อย่างว่านะเออ คนที่รู้กฎหมาย ยังต้องกลัวเลย เขาก็พยายามจะพูดกำกวมไปเรื่องพวกนี้นะ เอ้ยเดี๋ยวกฎหมายเอาไม่อยู่นะกฎแห่งกรรมด้วย เดี๋ยวก็เอาเรื่อง คำสาบาน <laughs> มันยังเชื่อเรื่องพวกคำสาบานใช่ไหมเนี่ย เออทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำในส่วนที่ดีเลย เออ ตัวเองเป็น เป็นผู้นำที่ดีแล้วเหรอถูกไหมล่ะเป็นคนที่ดีแล้วเหรอ เอออยู่ในสังคมเนี้ยทำเพื่อส่วนรวมแค่ไหน เออมีไหม เออเคยเห็นไหม เห็นไหมมีมีไหมทำเพื่อส่วนรวมทำให้เห็นว่า ส่วนรวมที่เขาเขาอยู่กันเนี่ยแล้วได้ประโยชน์จากคนเนี้ย เออได้ประโยชน์มีไหมไม่มี ไอ้ไม่เคยเห็นเลย ที่เขาอยู่อยู่มาเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ใครใต้โต๊ะ เอาเราพูดภาพรวมนะครับป้านาง <laughs> เอ่อที่ผ่านมาน่ะ เอฟ ซี ก็รู้อยู่นี่นะเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยใต้โต๊ะบนโต๊ะกันเนี่ย เอ่อ ง่ายๆนะ